วันนี้เราจะมาทำแกงคั่วปลาดุกใบรานะคะล้างปลาดุกให้สะอาด เตรียมใบราสดๆจากสวนเลย หลังจากนั้นก็ละลายน้ำแกง เครื่องแกงกับกะปินะคะ ใส่น้ำคนให้ละลายเข้ากันค่ะ เอาขึ้นตั้งหม้อในเตาแก๊สได้เลย ปรุงรสด้วยเกลือแล้วก็ผงชูรสนะคะ ของอร่อยๆ พอน้ำเดือดแล้วก็ใส่ปลาลงไปได้เลยค่ะ ต้องให้น้ำเดือดก่อนนะคะก็ใส่ปลา ใส่ลงไปเลย ปลาก็แล้วแต่ชอบค่ะ ใส่เยอะใส่น้อยตามจำนวนคนกินนะคะ ทิ้งไว้ให้เดือดค่ะ พอปลาสุกแล้วนะคะ จากนั้นก็เดินไปเก็บใบราข้างบ้านเลยค่ะ สดๆเลยนะคะ เก็บมาสดๆแล้วปลาสุกแล้วใส่ใบราลงไปเลย หอมมากเลยค่ะ อยากให้เพื่อนๆได้กลิ่นนะคะแกงคั่วปลาดุกใบราหอม สุกเรียบร้อยค่ะปิดแก๊สได้เลยพร้อมเสิร์ฟกับข้าวร้อนๆนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ วันนี้มากินข้าวกับแกงคั่วปลาดุกใบรากันนะคะ สวัสดีค่ะ
<laughs> ไก่น่ะละยังไม่ได้。